พี่ครับพี่ต้องช่วยเพื่อนผมนะครับพี่ เดี๋ยวก่อนใจเย็นนะมันเกิดอะไรขึ้นเพื่อนผมโดนรังแกตรงนั้นเฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะพวกนายน่ะหยุดเดี๋ยวนี้ <laughs> ว้ายร้องไห้ขี้มูกป่องเลยอะสมน้ำหน้า
ฉันบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าอย่ามาแซวแฟนฉัน
ฉันไม่ได้แซวนะ
เงียบไปเลยฉันได้ยินนะว่านายบอกว่าแฟนฉันน่ะขาใหญ่
ฉันไม่ได้พูดซะหน่อยอะ ปล่อยฉันไปเถอะ <laughs> ฉันได้ยินนะว่านายอะ อยากจะพาฉันไปออกเดทใช่ปะ นี่พวกนายหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
เฮ้ยเธอไม่เกี่ยว ยาย midori อย่ามายุ่งดีกว่านะหรือเธออยากจะโดนฮะ
นี่จะทำอะไรนะ <laughs> จัดการเลยใครก็ตามที่เข้ามายุ่งมันต้องโดนทั้งหมดนั่นแหละ ตายแล้วนี่อะไรเนี่ยเจ้าตัวสีฟ้านี้
พระเจ้านี่มันอะไรกันเนี่ย
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเพื่อนสีรุ้งมาช่วยแล้วขอบคุณมากๆเลยนะ เอ้า หายไปซะละ ขอบคุณนะเพื่อนสีรุ้งขอบคุณมากๆเลยที่นายช่วยฉัน นี่นายรู้ข่าวหรือเปล่านะรู้อะไรแล้วเพื่อน ก็เจ้าตัวน้ำเงินน่ะมันไปช่วยคนอื่นไปทั่วเลยอะสิ หมายความว่ายังไงอะเพื่อน ก็หมายความว่ามันไปช่วยมนุษย์ เฮ้ยแย่แล้ว แล้วถ้าเกิดว่ามนุษย์มายุ่งกับพวกเราล่ะ ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละเจ้าพวกมนุษย์ยิ่งไว้ใจไม่ได้อยู่ด้วย อ้ายน่ากินจังเลยขอกินหน่อย อ้อยอะไรของนายเนี่ยนี่มันดวงตาของฉันออกไปนะเจ้าจิ้งเหลนเฮ้ยฉันไม่ใช่จิ้งเหลนฉันคือจิ้งจก <laughs> นี่แน่ หยุดเถียงกันได้แล้วที่ฉันไปยุ่งกับมนุษย์ก็เป็นเพราะว่าฉันต้องการความรักจากมนุษย์ยังไงล่ะ เข้าใจไหมฉันอยากจะมีคนรัก
ความรักจากมนุษย์อย่างนั้นเหรอเจ้าบ้าไปแล้วหรือไง มนุษย์จะมารักพวกเราได้ยังไงต่อให้เราเป็นเพื่อนกับพวกเขาพวกเขาก็ไม่มีวันรักเราหรอกนะ เข้าใจไหมตื่นสักทีตื่นจากความฝันตื่นได้แล้ว
ไม่มีทางอ่ะมนุษย์ต้องรักฉันสิ
ก็บอกแล้วไงว่าพวกมนุษย์ไม่มีวันรักพวกเราหรอก
เขาต้องรักฉัน
ไม่มีทางตื่นสิเพื่อนตื่น
หัวหน้าอร่อยจัง แต่ก่อนฉันก็เคยมีคนรัก น้องเหลืองสุดน่ารัก แต่แล้ววันหนึ่งน้องเหลืองก็ทิ้งฉันไป ไปหาเจ้าตัวประหลาดนั่น ลาก่อนนะคะพี่ขาพี่ตัวสีน้ำเงินเกินไปหนูไม่ชอบหนูชอบสีดำ
มาจ้ะน้องจ๋าเดี๋ยวพี่พาไปเที่ยวนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ
น้องเหลืองจ๋าอย่าทิ้งพี่ไปนะ เห็นไหมล่ะไม่มีใครรักฉัน
ก็ฉันไงที่รักนาย
หัวไหนจัง คอยดูเหอะ ฉันจะต้องมีมนุษย์ที่มารักฉัน แล้วฉันก็จะรักแล้วก็ดูแลเขาตลอดไป
ไม่มีทางหรอกนะนายหาไม่ได้หรอก
ฉันต้องหาได้สิ ที่แบบนี้เนี่ยมีมนุษย์เต็มไปหมดเลยยังไงฉันก็ต้องหาได้ปะ
อ่ะไม่เชื่อนายก็ลองตามหาดูฉันเองก็เคยตามหาแล้วแต่ไม่เจอเลย
มนุษย์จ๋า เอ๊ะทำไมฉันมีสองตัวละนี่นี่นายเป็นใคร หน้าฉัน นายเดินให้มันดีๆหน่อยได้ไหมเนี่ยเพื่อน มันต้องมีสักคนสิ ที่รักฉันจากใจจริง พี่รัก อย่าตามมานะ เดี๋ยวก่อนสิ แค่เห็นหน้ากันก็วิ่งหนีแล้วเหรอ ทำไมกันล่ะ ทำไมทุกคนต้องหนีฉันด้วยอ่ะฉันไม่ได้น่ากลัวซะหน่อย หน้าตาฉันออกจะน่ารักฟรุ้งฟริ้ง มันไม่มีใครรักนายหรอกเพื่อน
ก็บอกกี่ครั้งแล้วว่าพวกมนุษย์กลัวเรา มันเป็นไปไม่ได้เลยที่พวกเขาจะรักเราอะเพื่อน ต่อให้เรามีสีสันฟรุ้งฟริ้งขนาดไหนอะมันไม่มีวันหรอก
มันต้องมีสิ วันที่เราได้รับความรักที่แท้จริงอะมันต้องมีสักคนแล้วนะ ฉันจะพิสูจน์ให้ทุกคนดู มานี่เลยเพื่อน ฉันจับมนุษย์ได้คนหนึ่ง จับอยู่ตรงนี้ ตามมาเร็ว ตามมาเร็ว ตรงไหนเหรอ ตรงนี้ข้างบนนี้ไต่ขึ้นมาเลยเจ้าอ้วน ฉันไม่ได้อ้วนนะ ฉันแค่อวบระยะสุดท้ายอย่าว่าฉันอ้วนนะเพื่อน เสียมารยาทที่สุดเลย เดี๋ยวก็จับกินซะหรอก มาทางนี้เลย นี่ไงอยู่บนนี้ มนุษย์ที่จะรักนายตลอดกาล เชื่อเราเพื่อน กาบกาบกาบฉันคือเป็ด หมายถึงให้ฉันรักกับเป็ดตัวนี้น่ะเหรอ ไม่ใช่ มนุษย์คนนี้ต่างหากเล่า เจ้าจิ้งเหลน ปล่อยฉันไปเถอะนะ ฉันไม่ใช่จิ้งเหลนฉันคือจิ้งจก ได้โปรด แต่งงานกับผมนะครับ จะบ้าหรือไง ช่วยด้วย จะหนีไปไหนล่ะครับคุณ ผมหน้าตาน่ารักนะ ถึงผมจะตัวใหญ่ แต่ผมก็อบอุ่นนะครับ นายน่ากลัว ทุกคนก็หนีนายเข้าไปอยู่ในกล่องหมด นายจะให้ฉันเชื่อใจนายได้ยังไงอะ แต่ว่า ผมก็แค่ต้องการคนที่ดูแล เฮ้ย คุณจะหนีผมทำไมครับเนี่ย ไม่หนีก็บ้าแล้วอะ แค่จ้องหน้าก็รู้สึกกลัวแล้วก็ขนลุกแล้วอะอยู่ด้วยไม่ได้หรอก เราเข้ากันไม่ได้หรอก เชื่อฉันเถอะนะ ฉันแนะนำให้ไหม พอดีว่าฉันเคยเห็นตัวแบบนายสีชมพูอ่ะ นายลองไปหาดูนะ สีชมพูเหรอ ไหนล่ะ อยู่ไหนรักแท้ของฉัน รักแท้ที่เป็นสีชมพู นั่นมัน ต้องใช่แน่ๆ เนื้อคู่ที่ตามหากันมานาน คุณครับ คุณ ในที่สุด ผมก็หาคุณเจอสักที คุณคือเนื้อคู่ คุณคือบุพเพสันนิวาส คุณคือคู่แท้ คุณคือคนรักของผมใช่ไหมครับ ใช่จ้า มาพ่อหนุ่มกำลังตามหาอยู่พอดีเลย ตอนนี้ฉันหิวมากเลยอะอะไรเนี่ย ออกไป ออกไป